วันนี้เราได้มีโอกาสมานั่งคุยกับอดีตแชมเปี้ยนโลก แล้วก็เป็น ระดับมวยไทยก็ระดับแนวหน้ายุคนั้นนะครับ ถ้าจะถามว่าให้เอ่ยฉายา ยังนึกไม่ออกเลยส่วนมากใครก็จะเรียกกันไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง หนึ่งก็คือวันนี้หมายถึงหนึ่งฉัตรชัย เพชรยินดีนะครับ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่
หนึ่งธรณีเพชรดีครับ
เพชรยินดี
หนึ่งธรณีเพชรดีก็ฉัตรชัย สาสกุลครับพี่
สาสกุล
ครับ
ฉัตรชัย สาสกุลใช่
ใช่ครับ
บางทีมันก็สับสน
ครับฉัตรชัยไผ่สีทองก็มี
มันสับสนอยู่หลายชื่ออยู่พระฉัตรชัย
มันไหล ครับ
เดี๋ยวถามมึงคนที่ไหนคนในกรุงเทพนี้ป่ะรู้ว่า
จริงๆผมเนี่ยผมเกิดที่โคราชครับพ่อผมเป็นคนนครสวรรค์เป็นคนตาคีแม่ผมเป็นคนโคราชพ่อผมเนี่ยไปเป็น
อ่า อ๋อ
พนักงานเสิร์ฟหรือว่าบ่อยสมัยก่อนนู้นเขามีทหารอเมริกันไปขึ้นที่โคราช
อ๋อทำที่โคราชมีฐานทัพของทหารอเมริกันอยู่
ใช่ พ่อผมเป็นบ่อยในบาร์
อ่า
ก็ไปเจอแม่ที่โคราชก็เลยผมไปเกิดที่โคราชนั่นแหละแล้วก็พอสัก4 ขวบพ่อผมมาเข้ากรุงเทพ
ย้ายมาเข้าอยู่กรุงเทพ
ครับมาอยู่ที่คลองเตย
อ๋อ
ครับ
แล้วจุดเริ่มต้น ต่อยมวยของมึงนี่มายังไง
คือจริงๆเนี่ยโดยปกติพ่อ
เออ พ่อเป็นนักมวยป่ะ
เป็นครับพ่อผมอะตอนเป็นบ่อยอยู่โคราชก็พาผมเข้าหนามมวยประจำเพราะเขาตรงนั้นมันมีสุรนารีสุรวิชัย
สมัยก่อน
มีมวยจัดแข่งขันเรื่อยๆพ่อผมชอบเล่นมวย
อื ม อ่าอ๋อ
ก็พาผมไปดูมวยบ่อยๆแต่ผมไม่ได้ชอบหรอกผมก็ไปเพราะเขาพาไปอ่ะก็ต้องไปก็แต่ผมไม่ชอบหรอกไปดูแล้วพอเข้ากรุงเทพมาปุ๊บด้วยใจที่ชอบมวยอยู่แล้วไง
อ่า อ่า ก็ดูบ่อย
จับผมยัดมาอยู่ค่ายมวยที่แฟลตคลองเตย
อ๋อ โดยส่วนมากพวกที่ว่าเก่งๆเนี่ยส่วนมากต่อยมวยเหมือนแบบโดนยัดเยียด
บังคับโดนยัดเยียด
โดนยัดเยียดคือให้ไปดูมวยจน
ชอบแต่ว่าไม่ชอบหรอกไปดูก็อย่างนั้นแหละดูก็วิ่งเล่นสนุกสนุกแต่ว่าไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่า
อ่า อ่า
เหมือนกับมันก็ค่อยๆฝังอ่ะผมว่ามันค่อยๆ 7 ขวบครับ
แล้วมึงเริ่มต่อยมวยตอนอายุเท่าไหร่ตอน ในกรุงเทพเนี่ยนะเขามา
ใช่ผมเริ่มซ้อมตอนพ่อผมพาไป ซ้อมมวยที่แฟลตคลองเตยเนี่ยตอน7 ขวบ
อ่า
7 ขวบซ้อมมวยแล้วก็ชกครั้งแรกเนี่ย8 ขวบ
อ๋อครั้งแรกใช้ชื่อว่าไอ้หนึ่ง
ครับ ไอ้หนึ่งศิษย์บรรจง
สิทธิ์บรรจงโอ้แต่มึง
หนึ่งพ่อผมชื่อบรรจงไง
เฮ้ยชื่อนี้มันก็ดังมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะยอดไอแอด
ครับ ใช่ใช่เพราะไอ้หนึ่งศิษย์บรรจง
ไอ้หนึ่งสิทธิ์บรรจงนี่มัน
ครับผมใช้ชื่อหนึ่งศิษย์บรรจงมาตั้งแต่เด็กก็ชกมาตั้งแต่เด็กจนเรื่อยมา
ดัง อืมอืมอืม
จนมาเริ่มมีชื่อเสียงยุคสำโรงครับยุคสำโรง
อ่าอ่า
ผมเคยต่อยประกอบรายการสมัยนั้นมีพวกมะแวน้อยศิษย์มหามัดสมศรีเล็กศิษย์พ่อผมเมธต่อยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อรุ่น อ่าพวกนั้น
ผมก็ต่อยประกอบรายการ
ระดับพวกไอแอดทั้งนั้น
ใช่ตอนนั้นผมก็ต่อยระดับพวกประกอบรายการก่อนเวลามั่งอะไรมั่ง
แล้วสมัยมึงเล็กๆมึงเคยเจอกับไอ้แก่นไหม
ผมแพ้แก่น2 ทีครับ
ตอนเล็กๆนะไอ้แก่นนี่มันชื่อไอ้แก่นศักดิ์
แพ้แก่น 2ที แก่นศักดิ์ตะปูไทย
ตะปูไทย
ผมต่อยไก่แก่นเนี่ยผมเล็กกว่าแก่น
อ่าอ่า
เพราะผมตัวเล็กกว่าอยู่แล้ว
ตอนนั้นก็น้ำหนักประมาณสัก30 โลได้ไหม
ประมาณเกือบ30 20 3 28 29 30ประมาณนี้ครับ 30 ครับต่อยแต่ว่า
30 อ๋อพวกนี้มันก็ต่อยกันมาตั้งแต่เล็ก
ไอ้แก่นเนี่ยผมมาต่อยอีกทีตอน40โลผมต่อยแก่น2ที
อืม
ครั้งแรก30ประมาณ30โลครั้งที่2ประมาณกับ40โลแต่ก็
แล้วผลเป็นไง
แพ้มัน2ทีเลย
แพ้มันสองที่
ตัวเล็กตัวเล็ก ตอนก่อนไอ้แก่นไม่ใช่มวยฝีมือนะพี่
อ๋อ มวยมวยเข่าอืม
มวยเข่า มวยเข่ามวยเดินจับมาแทง
อืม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 
เวลาเตะไปมันจับผม ปะทะไม่ไหว
ไอ้พวกมันเล็กกว่าเขา
<laughs> เพราะว่าไม่ไหว
และไอ้พวกนี้คือเดี๋ยวช่วงหลังๆพอเริ่มเก่าก็กลายเป็นมวยฝีมือ
ฝีมือใช่มาเป็นฝีมือตอน
มีหมัดเสริม
หลังนี่แหละตอนโตเนี่ยเป็นมวยฝีมือ
อ่า แล้วมึงกว่าจะเข้ากรุงเทพเนี่ย มึงต่อยต่างจังหวัดนี่อยู่เยอะไหมระดับยอดได้แอดอยู่
เยอะครับพี่ เป็นร้อยครับผมต่อยฮิปปี้2ทีฮิปปี้สิงห์มณี
เป็นโล ตอนเล็กๆกันนะ
ตอนเล็กต่อยฮิปปี้2ทีผมเสมอทีหนึ่งแล้วก็แพ้ทีหนึ่ง
อืม อืม
ต่อยบุญหลายอ่ะต่อยเฉินหลงอ่ะไอ้
อ่าฉันหลงบุญหลงบุญหลายหวังอยู่
หวังอยู่ ผมต่อยหวังอยู่เนี่ย3ทีผมชนะ ทีหนึ่งแพ้ 2ต่อยบุญหลงเนี่ยไอ้เฉินหลงเนี่ยทีหนึ่งผมชนะ
อืม อ่า
ผมต่อยลูกเนี่ยผมต่อยรุ่นเนี่ย
อ๋อมึงต่อยรุ่นยุคพวกนี้ทั้งหมด
ต่อยหมดอ่ะ
ไอ้ เซียนเคยต่อยอยู่
2ทีครับไอเซียนเนี่ยผม ไอเซียนเข้าลุมพินีครั้งแรกต่อยกับผมนะ
อืม
ผม แพ้เซียนที่สำโรงก่อนแพ้เซียนที่สำโรงก่อนเสร็จแล้วเซียนเนาก็เลยบอกว่าเอาไปแก้มือที่ลุมพินีไฟแรกนะผมกับไอเซียนต่อยกันที่ลุมพินี
อ๋อก็เท่าว่าตอนนั้นมึงยังไม่ได้อยู่กับเสียเนา
อยู่เซียนเนาครับ
อ๋อเป็นไอ้หนึ่งศิษย์บรรจง
แต่เซียนยังไม่อยู่กับทรงชัยเลยตอนนั้นยังไม่ยังเซียนไม่อยู่เป็นครั้งแรกที่ต่อยกันเพราะว่าเซียนเนี่ย
อ่า
มาท้าเดิมพันผม
มึงตอนนั้นมึงซ้อมอยู่ไหนอยู่กับเสียเนาอ่ะ
เซียนเนาผมซ้อมอยู่ซอยศาสนา
เออแล้วมึงเข้าไปอยู่กับเสียเนายังไงใครพาเข้าไป
อาจารย์บี้บังลี่
อ๋ออาจารย์บี้อืมอืมอืม
คือผมอะตอนแรกผมอยู่ค่ายเกียรติอาดีที่
มีตอนนั้นก็มีสิงห์แดงป่ะ
วัดรัชดา สิงห์แดงเกียรติอาดีเพชรพะเยา
อ่าเพชรพะเยาศิษย์ครูทัศน์
ผมไปอยู่ตรงนั้นก่อน
อืม
ผมไปอยู่เสร็จแล้วค่ายเกียรติอาดีเนี่ยเขาล้มเขาเลิก
อืมอืม
เขาพอเขาเลิกปุ๊บอาจารย์บี้ก็ยกมาเลยตอนนั้นมีผม มียอดเพชร
ยอดเพชรสอจิตพัฒนา
สอจิตพัฒนา ยอดเพชรร่วงศรีอ่ะ
อ่า
ผมยอดเพชรเพชรพะเยา
อ่า
วิรัตน้อยเกียรติรัตพล
อ่าวิรัตน้อยด้วย
เดชทักษิณเกียรติรัตพล
อืม
ก็ยกกันมาที่เพชรยินดีเลย
อืมมึงก็เลย
ผมก็อยู่
อยู่กับเพชรยินดีมาตลอด
ผมตัวแถมผมเป็นตัวแถมเพราะว่าเขาซื้อยอดเพชรผมจำได้แม่นว่าตอนนั้นซื้อยอดเพชร
อ๋อมึงตัวแถม
80,000 สมัยนั้นนะ
อ๋อ แล้วของมึงแถมไป
ผมแถมผมไปอยู่กับเขาจนแถมก็ไปเสร็จผมอยู่เสนาแต่โอ้โหเสนาตอนนั้นก็
อืมอืมอืม แต่ได้ข่าวว่ามึงนี่ลูกรักลูกชังของเสียเนาเลยนะ
โอ้โห เสนาเขาแบบตอนนั้นพอไปเห็นผมโอ้โหเขาชอบพอผมต่อยปุ๊บเขาเลยชอบเสนาไม่เคยไปดูมวยสำโรง
อ่า อืมอืมอืม
ไฟนั้นผมต่อยกับถึงรหัสที่สำโรง
คฤหาสน์อ๋อ
แกไปดู
อ่าอ่า
แพ้
มึงแพ้เขา
คฤหัสถ์ผมไม่รู้จักคฤหัสถ์มาจากไหนไม่รู้
อืมอืม
ผมตอนนั้นผมก็ถือว่าโอ้ต้นๆแล้วผมต้นๆแล้ว
ระดับยอดไอแอดแล้วเออของในภาคกลางนี่คือระดับ
ระดับต้นๆแล้ว
ไม่มีตัวอืม
ไอ้คฤหัสถ์มาจากไหนไม่รู้
อ่า
มาจากขอนแก่นผมไม่รู้อะมาจากไหนมาท้าเดิมพัน
อ่า อ่า อ่า
ก็สู้กันเดิมพันที่สำโรง
อ่า เยอะไหมตอนนั้น
ก็เยอะนะผมว่าครั้งนั้นวันนั้นครั้งนั้นน่าจะมีเป็นแสนนะ
โหเป็นแสนเมื่อสมัยสัก
สมัยนั้น
30 ปี
แพ้
อืม
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ย ถามว่ามันฝีมือไงวะงงหมดเลยสู้ไม่ได้
อืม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 
ก็เสนาบอกเอางี้ เดี๋ยวจัดอีกทีนึง
เข้ากรุงเทพเลย
ลุมพินี
อืม
ตอนนั้น40 โลเอง
40 โล
40 โลเข้าลุมพินี40 โลเองนะเพราะสมัยก่อนลุมพินีชกกันได้นะพี่40 โลชก
อ่าอ่า ได้ช่วงหลังๆช่วงหลังๆมันเนี่ยคือ ไอ้40 กว่าโลก็ต่อยได้แล้ว
เมื่อก่อนนะชกได้
ก็มีซิกแซกหน่อยนึง
ชิกแจ๊กหน่อย
ซิกแซกหน่อยนึงสมัยก่อน
ผมก็ชกไอเซียเนี่ย40
อืม
โลที่ลุมพินีโอ้โหวันนั้นฮือฮามากเพราะยอดแอดเจอกัน
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วใครไม่รู้มาชนะผมคฤหาสน์
อ่า
ตอนนั้นใช้สอกนกรัฐหรือเปล่าไม่ใช่สอสุภาพต้องคฤหาสน์สอกนกรัฐอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อน่าจะสอกกนกรัฐนั่นน่ะน่าจะใช่อยู่
แล้วผมไปชนะที่ลุมพินี
อืมอ๋อแพ้ครั้งชนะครั้งใกล้เซียน
ใช่
อ่าอ่า มึงก็ต่อยมวยไทยเยอะได้ชิงแชมป์มั้งไหม
ไม่มีครับเพราะว่าเหตุที่ผมไม่ได้ชิงแชมป์เพราะว่า ผมต่อยน้ำหนักอยู่ประมาณ102 ปอนด์ใช่ไหม
อืม
ผมมีต่อยอยู่ครั้งหนึ่งต่อยกับกวางทองปชวัต
อืม
เสนาก็บอกผมว่าตอนนั้นน้ำหนักผมยังไม่ถึงนะผมยังเล็กอยู่เลยนะน้ำหนักผมยังอยู่ปีนไม่ถึงหรอก105
อืมอืมอืม
ปอนด์ตอนนั้น
อืมก็ประมาณ102
ห้วยแก้วน้อยตอนนั้นเป็นแชมป์105ห้วยแก้วน้อยสกรกฎ
อ่าห้วยแก้วน้อยสอกกรกฎ
เป็นแชมป์105อยู่
อืม
เสนาก็พูดผมเล่นว่าเดี๋ยวมึงชนะไอ้กวางทองนี่นะ
อืม
กูให้มึงชิงแชมป์
อ่า
ถ้ามึงชิงแชมป์กับห้วยแก้วน้อยผมตัวเล็กอยู่เลยนะผมก็ต่อยกับ
อ่ามึงก็ยังไม่เต็ม 105
ไม่เต็มร้อยไม่เต็มผมก็ต่อยกับกวางทองไฟนั้นก็แพ้กวางทองแบบสูสีไง
อ่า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 
สูสี นั่นแหละเป็นครั้งแรกที่เกือบได้ชิงแชมป์เสร็จแล้วพอต่อยกันไปต่อยกันมาสักแป๊บหนึ่งผมก็ไปเรียนอยู่บดุงศิษย์อยู่ม.3
อืมอ๋อมึงก็มาดุงศิษย์ด้วย
ใช่ผมไปเรียนบดุงศิษย์ตอนอยู่ม.3 เสร็จบดุงศิษย์ก็ส่งมวยนักเรียน
มึงก็รุ่น พดุงศิษย์มึงก็รุ่นพีเอบาสไหม
รุ่นพี่บาสครับรุ่นพี่บาส
รุ่นพีเอบาสนะอ่า
ผมไป
เป็นรุ่นน้องของไอ้ธีรพรแสงอโน
ใช่นิดนึงผมตามหลังมาผมเจอพี่จิมอยู่ทันอยู่แต่ว่าเป็นรุ่นน้อง
อืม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  อ่าอ่าอ่า
ผมเรียนอยู่ม.3 ผมไปต่อยชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งแรก
เอาตั้งมึงต่อยสมัครเล่นตั้งแต่
16เลยตอนนั้น15 16ผมต่อยสมัครเล่นแล้วผมชิงแชมป์
เอามึงไปต่อยในนามของอะไรตอน
โรงเรียนบำรุงศิษย์
ฮะ
ตอนแรกเป็นงี้พี่
อ๋อต่อยของพดุงศิษย์
ตอนแรกเป็นงี้โรงเรียนบำรุงศิษย์อ่ะไม่เคยส่งชิงแชมป์ประเทศไทยเลย
อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยส่งชิงแชมป์ประเทศไทยแต่วันนั้นน่ะ มวยของเราไปชกกรมพละตอนแรกซ้อมจะไปชกกรมพละกัน
อ่า
ตอนนี้มวยก่อนคู่หน้าก่อนผมเนี่ยมันมีการตัดสินที่แบบ ไอ้พดุงศิษย์ไม่ยอมรับว่าตัดสินไม่ดีเข้าข้างอะไรเงี้ย
อืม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  อ่าอ่าอ่า
เขาก็ walk out ผมก็เลยไม่ได้ต่อย
อ่า
เสร็จแล้วต่อจากหน้านั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะมันก็จะมีมวยชิงแชมป์ประเทศไทยต่อ
อ่า
ผมก็เลยผมมีไวไฟประพัดมอเตอร์
อ๋อไวไฟด้วยเรียนรุ่นเดียวกัน
วันพิชิตการนรสิงห์เป็นรุ่นพี่ผมหน่อยวันพิชิตก่อนแก่นรสิงห์
อ๋อ เอาไว้พรุ่งนี้เรียนพดุงศิษย์หมด
รุ่นพี่ผมมาหลายๆคนก็ รวมคุยกันว่าเฮ้ยไปคุยกับอาจารย์เราต่อยชิงแชมป์ประเทศไทยเลยดีกว่าเพราะพวกเรามวยไทยอาชีพอาจารย์
อืมอืมอืม
เจ้าของโรงเรียนอาจารย์ยิ่งพันธ์สุมนอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นมวยเด็กเราเป็นนักเรียน เราจะไปต่อยกับผู้ใหญ่มวยชิงแชมป์ประเทศไทยมันจะไหวเหรอ
อืม
เราไม่ได้ต่อยมวยกรมพละมวยอะไรนะไปต่อย
อืมอืมอืม
พวกเราบอกว่าอาจารย์ครับพวกผมมาแม่งมวยไทยอาชีพครับ
อ่าเราก็ดูแข็งโป๊กอยู่แล้ว
โอ้โห ผมต่อยระดับพวกบอลพิชิตนี่ไปเพราะมันต้นโอ้โหกระดูก
อืมอ่าพวกนี้ระดับยอดมวยหมด
ไม่ต้องกลัวครับต่อยได้
อืม
อาจารย์ก็เลยส่งแล้วไฟนั้นนะพอไปส่งปุ๊บผมก็เผอิญไปได้เหรียญทอง
อืม
เหรียญทองแล้วได้ best boxer ในแมตช์นั้น
อ่า
แล้วก็ไปเข้าตาเพียแค้วไง
อ่า อืมอ๋อยุคนั้นมันจะมี Best Boxer ยุคนี้มันยังมีอยู่ไหม
best boxer มีครับมีประจำแมตช์ผมได้ best boxer ชิงในประเทศไทยเฮียแค้วก็เดินกอดคอเสนาเลยวันนั้นเสนารอบชิงเสนาไปดู
ยังมีอยู่นะ อ่า อืม อืม
ผมชิงไงนี่สุนทรหุ่นยนต์ อะไรลูกมิ่งขวัญนะ
นพ
สถานเล็กลูกมิ่งขวัญ
อ๋อสถานเล็กอืม
ผมชิงกับสถานเล็กลูกมิ่งขวัญ
อ่าอ่า
ผมชนะสถานเล็กขาดเลย
อืม
เสนาไปดู เสนาก็โดนเฮียเหลาเดินกอดคอเฮียแค้วเดินกอดคอเลยเด็กคนนี้เราข
อ่า อ่า
อต่อยสากลสมัครเล่นอย่างเดียว
สมัครเล่น
เราจะเอาไปโอลิมปิกให้ได้เหรียญทอง
อืม
เสนาก็อึบอับก็ได้ก็ต้องทำอะไรไม่ได้ก็ต้องโอเคตามนั้นผมก็เลยมวยไทยเลยน้อยลง
อ๋อมึงก็เลยต่อย ไม่ค่อยได้ต่อยมวยไทย
มวยไทยเลยน้อยลง
ไอ้ช่วงมวยไทยนี่มึงต่อยค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่ตอนนั้น
ผมมาต่อยราชดำเนินทีหนึ่งผมจำได้ว่าผมได้แบ่งมา30,000น่าจะมี 50,000-60,000นะตอนนั้นนะ
อ๋อช่วงนั้นก็ 5-6 หมื่นก็
เยอะนะ เยอะนะเยอะนะ
น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนั้นร้อย
104 ปอนด์
โอ้เยอะนะ80,000
104 ปอนด์
70,000 80,000 สมัยก่อนเยอะนะ
ต่อยคู่เอกวันนั้นต่อยคู่เอกต่อยคู่เอก
อืม